ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกับยูพีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วย สวัสดีรอบเช้าวันนี้ นี่กดมาแล้วนะ Sugar Rush ภาค 1000 มีคนขอมาหลายคลิปแล้วนะเพิ่งจะอยากเล่น ไม่ค่อยอยากเล่นเลยช่วงนี้เอาจริงๆมันไม่ค่อยได้ตังค์เลยช่วงนี้พี่กินรู้สึกว่าเข้ามาแล้วก็ กูโดนไป2รอบติดแล้วมั้งใช่ไหมเกมนี้ถ้าจำไม่ผิดไม่2ก็3แล้วแหละนะ 2-3 พันมีเกมนี้พี่คิดว่าช่วงหลังจ่ายยากถ้าเทียบกับหลายๆเกม ช่วงนี้กลายเป็นว่า Sweet Bonanza ภาค 1000 แม่งกูว่าโอเคกว่าเยอะเลยนะถ้าในเกมภาค 1000 ในบรรดาหลายแหล่ทั้งรวมโอลิมปัสหรือพิสุทธิ์นะ แล้วก็มี Sweet Bonanza น้องแสงดาวไม่ได้ลองน้องแสงดาวภาค 1000 นี่เราก็ยังไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่แต่ไม่มีใครเล่นเลยนะน้องแสงดาว พี่คิงว่าแม่งเกลือพอๆกันแหละนะแต่จรวดมันก็ว่าวติดว่าวแล้วพี่คิงว่า Sweet Bonanza work กว่าถ้าเทียบหลายๆเกมนะอ่ะโอเคมาลองดูสักพัน เปิดเพลงก่อนเดี๋ยวมันจะไม่มีอรรถรส เหมือนที่บอกไปเกมนี้ก็ช่วงหลังพี่คิงมาน้อยลงแล้วพี่คิงว่าแม่งไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่แล้วก็ นะ ซื้อแพงเหลือเกิน พอจะข้ามมาซุปเปอร์แม่งก็ บวกเยอะนะก็มันเป็นเกมหนึ่งที่ bet มันเป็นแบบเนี้ยจริงๆมันควรจะไล่สักหน่อยหนึ่งเหมือนที่บอกไปพอเกมแม่ง มาใน scope แบบนี้ก็นะ ก็เล่นยาก คำนวณพอมี scatter เห็นอยู่ ตอนนี้ เท่าที่ดูคำนวณไม่ค่อยเท่าไหร่มั้งครับแต่ก็มีนะเนี่ยดอก combo 2-3 ดอกติดกันพอมีอยู่ แต่ไม่ค่อยไหลอ่ะเนี่ยคูณไม่ค่อยพรึบพรับพรึบพรับเท่าไหร่ อ่ะ อุ้ยนี่ดอกใหญ่มาแล้วมีเอาดูได้แค่นั้นนะ แม่แล้วก็จะได้สัก3 4 50อ่ะมา ซุปเปอร์200ก่อน test กันก่อน จ่ายน้อยจ่ายมากช่างมันนะได้ดูลาดราวกันก่อนเกมนี้เหมือนที่บอกเลยก็พอมันขยับไปอีก step หนึ่งก็คือ500มันโหดเกิน ซื้อไม่ไหว ต้องมีกำไรก่อนนะถึงจะขยับไป500ได้ถ้าไม่มีก็เนี่ย200ก็ถือว่าหนักแล้ว ตาย ปั๊บ ตายว่าวอย่างนี้ มีอะไรรู้มั่ง โอ้ โหดูทรงไม่สวยเลยเนี่ย หัวใจได้มีเหลืองรอลุ้นได้อยู่รวบดอกนี้ อีกดอกไป โอ้โห กูละท้อเลย เจอดอกนี้เข้าไป ไม่มี combo เลยเอา มีเรียบร้อย ดูทรงแล้ว เหลือ3หมุน คำนวณไม่ดีเลยป่ะครับด้านในพี่คิงว่ามันว่าวเยอะเนี่ยปกติถ้ามันไหลๆมันจะได้ดอก หนึ่งเมกาดอกอะไรอย่างงี้ยังพอได้ลุ้นบ้าง นี่ไม่แล้ว นี่ถ้าเข้าฟรีนี้ ถ้าเข้าฟรีนี้ ไม่เข้าไหมครับ เรียบร้อยหมดแล้วไม่น่าจะ combo ได้ดูจากลายคำนวณแล้ว ไม่ work เลยช่วงนี้พี่คิงว่ามันไม่ค่อยผ่านเลย จ่ายยากอ่ะ เนี่ยมันกระโดดเยอะเกิน ไม่ค่อย work อ่ะ200ลองซื้อธรรมดาบ้างมา พอเนี่ยเห็นไหมพอมัน bet มันแพงเราก็เล่นยาก เราก็ซื้อซุปเปอร์ไม่ถี่ไม่ได้แล้ว โหด้านดู โอ้ด้านในว่าวเยอะ เออ เออ เห็นไหมขวางไปแล้ว แล้วภาคนี้ต้องลุ้นกับซุปเปอร์เนี่ยเห็นยัง ซุปเปอร์ได้ลุ้นกว่า ม่วงซ้ายขวาเลยได้โอเคมี อะดู นิดนิดหน่อยหน่อยไปเลย เห็นไหม super work กว่า จบแล้วน่าจะหมดแล้วดูทรงยังได้เว้ย ม่วงหัวมุม โอ้ นี่ถ้าไม่ขอมาหลายคลิปเนี่ยกูไม่เล่นให้นะบอกเลยจ่ายยากอ่ะ ตัวนี้พี่คิงแทบจะไม่เข้ามาเล่นเลยกูพูดทุกคลิปเลยเกมจรวดไม่ work ช่วงนี้ อืม อืม ว้าวเก่งเห็นไหม3หมุน0 บาทเนี่ยคือไม่ใช่แล้วนะ ถ้าคำนวณมันถ้าเกมนี้ถ้ามันจะมีแบบถ้ามันเข้าช่วงจ่ายของมันจริงๆมันจะคำนวณติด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 กันก่อน แล้วมันก็จะไปลุ้นเอาตัวคูณที่มันแบบเยอะๆอย่างเงี้ยคูณ200กว่า150อะไรเงี้ยไอ้128อะไรเงี้ย มีว่าวเยอะเกิน ดูเห็นยัง10หมุนคำนวณดอกเมื่อกี้ทีเดียว เออ เออเอานี่ดอกนี้คอมโบมาแล้ว แป๊บ โบะ มีหมีเหลืองมี lollipop โอ้ได้เว้ยเฮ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 ้ย โอ้พอด่าแล้วค่อยสำนึกพอด่าแล้วค่อยสำนึก โอเคพอด่าแล้วค่อยสำนึกนี่มาแล้ว2 6 1ตัวสวยโอเคนั่นแหละพอด่าแล้วค่อยสำนึกนะมึงอ่ะ ต้องให้ด่าก่อนพอด่าแล้วมีแรงขับเคลื่อน ไปฝั่งขวาทำไมล่ะยี่ฝั่งซ้ายดีๆอยู่แล้วเนี่ย นี่5 1 2 1ตัว โอ้จบแล้ว เนี่ยต้องได้ลุ้นตัวแบบเนี้ย คอมโบที่เดียวกันติดๆหลายๆดอก โอ้เอาซื้อเลยไม่ปัดแล้วขี้เกียจเสียเวลา ต้องให้ด่าก่อน พอด่าแล้วค่อยมีแรงขับเคลื่อน เอา ดาวแดงได้อยู่ โอเค อุ้ย เหลือทำไมช่องหนึ่ง โธ่ อุ้ยอุ้ยได้เยอะอะไรมั้งเนี่ย โอ้ ไปขวาทำไมกลับไปซ้ายกูไปกลับไปซ้ายดีๆมี32อยู่หนึ่งตัวนั้นโอเคนั่นแหละ เก็บไปเลย ห้าหมุนนะครับ เนี่ยกูขอฝั่งนี้เนี่ยแดงๆอยู่เนี่ย โอเคนั่นแหละ ม่วงม่วงโอ้ โอ้โห โอ้ยังได้เว้ย มี เอ้ยมีม่วงได้อยู่ ปึ๊บ อย่าลืมม่วงตรงนั้นลูก ได้ไหมไม่ได้ เนี่ย ถ้ามี bet บาท50อะไรอย่างงี้จริงๆไอ้ถ้ามีแบบ bet 80ตังค์เนี่ยกูซื้อ300 400อะไรอย่างงี้ได้โอ้โหพอไม่มีเนี่ยมันก็ เห็นยัง มา ดูกันที่ bet 200เนี่ยนะครับ แต่ bet 40ตังค์เนี่ยนะซื้อซุปเปอร์200นี่ถ้าจ่ายดีๆ combo เข้าดีๆเนี่ยก็ 2,000 3,000 มี แต่เกมนี้เล่นในใจถึงยากอะพี่กิงไม่ค่อยไว้ใจเลย กูโดนหลายรอบแล้วไง อุ้ยโอ้ ได้ไหมได้โอเคแดงดาวต่อม่วงไล่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสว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 ยอย่าลืมม่วงได้ปะครับปั๊บอันตุ้ยไอ้ยาหัวใจเอ้ยเฮ้ยได้อยู่เลยปั๊บ โอเคสวยแล้ว ลูกพ่อลูกพ่ออันตุ้ยเซนเซมาแล้ว เนี่ยต้องไหลแบบนี้ ไหลแบบจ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 บ อย่าเบ้าไอสัตว์ห้าหมุน เอ้ย ดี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 ไม่ดีผมไอสัตว์ มี ดาวโอ เนี่ยมาดีๆแล้ว256เนี่ยกูดูทรงว่าจะไม่ได้ใช้เนี่ยตรงเนี้ย scatter นั่นไง ไม่ได้ใช้จริง ต้องอย่างนั้นอ่ะ128 256ขึ้นไปมันถึงจะพอเห็นน้ำเห็นเนื้อเนี่ย ก็ทีนี้เพื่อนๆก็ดูสถิติเอาแล้วกันนะ นี่เราซื้อกันประมาณ5ไม้เข้าที่อยู่สัก2ไม้ได้ที่เหลือแม่งไม่ผ่านเลย จ่ายก็ไม่ได้หวือหวามากด้วยแหละช่วงหลังพี่คิดว่าเกมนี้มันไม่ค่อยจ่ายแบบหนักๆเท่าไหร่ มันมีหนักช่วงหนึ่งที่เราได้กัน 6,000 7,000 ช่วงนั้นใช่ไหม ที่มันรวบดอกหนึ่งมานั่นแหละมีช่วงนั้นแหละที่ได้เยอะสุดแล้วพอหลังๆพี่คิดว่ามันไม่ค่อยจ่ายแล้วมันเพี้ยนๆไป ถ้าเป็นภาคเก่าเนี่ยเรายังพอได้เห็นแบบคน max win แบบ นะ bet 2แตก 20,000อะไร bet 4แตก 20,000 รู้สึกว่าภาคเก่าถ้าจำไม่ผิดมัน max win 5,000 เท่ามันก็จะโหด มีคนแบบได้ดอกโหดๆบ่อยมากกว่าภาคเนี้ยพี่คิงไม่ค่อยเห็นมีใครแบบภาคนี้ได้แบบดอกแบบ แตกแบบ max win แบบแน่นๆสักที แต่ภาคนี้มันคูณเยอะนะด้วยความที่มึงคูณเยอะนี่แหละมึงเลยไม่ค่อยจ่าย อุ้ย สัตว์เอ้ย ไป ไม่ยืดเยื้อ500เราวัดใจไปเลย ไม่จ่ายก็แยกย้ายแล้วมั้งครับ นี่ถือว่ามาเล่นให้นะเนี่ยเอาจริงบอกไปแล้วว่าช่วงนี้ไม่จ่าย แต่ก็มีโอกาสแหละถ้ามันจังหวะมันเข้าช่วงดีๆก็อาจจะฟุกใจ แต่ตามที่เห็นเลยมันว่าวเยอะ ว่าวเยอะแล้วก็ นี่เห็นไหมคอมโบน้อยด้วย นี่ถ้านับดอกสวยๆจริงๆมีแค่ดอกเดียวเองดอกที่ได้เมื่อกี้256ฝั่งนั้นอ่ะ512ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเห็นไหมมันว่าวเยอะ แล้วซื้อแพงมันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่พี่จริงว่ามันพอมันปรับ bet มามันไม่มี bet ต่ำๆไม่เล่นแล้วมันก็นะเราก็เล่นได้แค่200อ่ะ เนี่ยพอจะขยับแพงกว่านี้500เลยเห็นยังแล้วพอมันว่าวเยอะก็ทำใจไม่ลงเห็นไหม เรียบร้อย เต็มแหนบเต็มแหนบไอสัตว์เต็มแหนบ เต็มแหนบเห็นไหม ยอม ไป bet 10เผื่อแตกนอกสวนคืนแต่น่าจะยากดูจากทรงแล้วเมื่อกี้คำนวณก็ไม่ได้ดีด้วยที่กูปั่นๆอยู่30หมุนแรก เอากูมาฆ่าชัดๆดูเห็นไหม ช่วงนี้ขออนุญาตงดเล่นเกมนี้ก่อนแล้วกันนะให้ผ่านเลยเนี่ยเหมือนที่บอกเลยกูกังวลตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าเกมนี้แม่งจะเกลือแล้วก็เกลือจริงๆด้วยช่วงนี้ภาค 1,000 เล่นได้อยู่เกมเดียว ถ้าให้ตีกลมๆเลยแม่งเกม Sweet Bonanza ภาค 1,000 ซุดก็ไม่ไหวซุดโดยส่วนตัวพี่คิงซุดเนี่ยมีคนได้แม็กวินเนี่ยมีคนมาเม้นอยู่ว่ามันจ่ายนะแต่ซุดนี่โดยส่วนตัวพี่คิงว่าไม่ work สำหรับตัวพี่คิงเอง ก็ลองดูแล้วกันบางคนอาจจะถูกกับเกมไหนเกมนึงสักเกมนึงก็อาจจะแล้วแต่นะก็อาจจะไม่ตรงใจทั้งหมดอ่ะโอเคไหมครับนะ พักก่อนเดี๋ยวค่อยมาต่อรอบบ่ายกินกาแฟให้หายหัวอุ่นก่อนวันนี้นะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามชมบันเทิงส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจบ